สวัสดีครับ มาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ อาจารย์ปรีชาอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ความรู้ความสามารถก็พอปานนี้นะครับ อาจจะไม่เก่งและอาจจะไม่ perfect มันอย่างอาจารย์ ใหญ่ๆเก่งๆดังๆ ช่องใหญ่ๆ ช่องใหญ่โตมโหฬารหรืออยู่ในบริษัทนะครับ ผมก็เป็นช่างธรรมดานะครับ เป็นช่างตัวเล็กๆ ช่องเล็กๆ พออยู่พอกินนะครับ ผมก็อาศัยกับ เอฟ ซี ทั้งบ้านของเขานะครับ ผมจะเป็นต่างจังหวัดนะครับ จะเป็นสี่ภาคของเขานะครับ อีสานเหนือกลางใต้พี่น้องกันเบิดทุกคนนะครับ ผมก็ดูคลิปของอาจารย์ปรีชาได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่ง สาระของผมจะเน้นในเรื่องซ่อมและแก้ไขปั๊มของตัวเองนะครับ ผมซึ่ง จะมีอย่างแน่นะครับ ดูแลปั๊มตัวเองในโซนแบบนี้ อันนี้เป็นปั๊มฮิตาชิรุ่นสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าเป็นปั๊มฮิตาชิแรงดันคงที่นะครับผม กะอาการมันกะองค์ประกอบกับมีหลายครับผมก็อยู่ในประมาณนี้ที่เราเห็นนี้นะครับ ตัวปั๊มมันกะบ่เยอะบ่นั่นนะครับ ในการซ่อมการดูแลของเขานะครับ ถ้าหากเป็นรุ่นทางกลมแล้วครับอาจารย์รุ่นทางกลมเขาจะมีถังที่จะเป็นถังกลมๆอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อมิตซูก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฮิตาชิก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น ไอ ที ซี ก็จะออกเป็นสีแดง ถามว่า ไอ ที ซี ฮิตาชิจะเป็นอุปกรณ์และเป็นชิ้นอะไรตัวเดียวกันนะครับ ครับเมื่อนี้ผมก็เอาประเด็นที่ว่าหลายๆคำถามที่เพิ่นโทรมาถามนะครับ หนึ่งอาจารย์กระบอกไดแฟมเนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ครับเนี่ยเนี่ย อาจารย์ครับกระบอกไดแฟมเนี่ย มีข้อสงสัยหลายท่านมากเลยครับว่า เขาแทงเข้าไปแล้วทิ่มเข้าไปแล้วปั๊มแรงดันคงที่วันนี้เรามาคุยกันนะปั๊มแรงดันคงที่ก่อนนะครับ เนี่ย เนี่ยทิ่มเข้าไปเนี่ย อันนี้ คือ อากาศหรือไนโตรเจนของเพิ่นอยู่ข้างในยังมีอยู่นะครับ ในข้างในนี่นะครับผมยังมีอยู่ ยังเต็มอยู่นะครับ ทิ่มเข้าไปไม่ได้มันอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วอาจารย์ถ้าหากเราแล้วถ้าเกิดเราทิ่มเข้าไปแย่เข้าไปถึงประมาณเนี้ย ครับ ทิ่มไปแล้วปู๊ประมาณนี้ หลายคำถามเลยเพิ่นบอกว่าใส่ได้บ่ครับอาจารย์นะครับ ตรงจุดนี้นะอาจารย์ปรีชาจะเน้นให้ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่านี่อย่างเพราะว่าถึงอากาศเบิด ถึงถึงอากาศหรือไนโตรเจนอยู่ข้างในหมดเราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับแต่หากเราไล่ตัวอื่นครบหมดแล้วไม่มีปัญหาในเรื่องตัว pressure switch ไม่มีปัญหาในเรื่อง balance valve แล้วเราค่อยมามองตรงประเด็นนี้นะครับ เพราะยังเพราะผมกลัว เอฟ ซี ทุกท่านหรือพ่อบ้านแม่บ้านเสียตังค์เยอะนะครับผม บางท่านไปซื้อตัวนี้มาก่อนเลยเปลี่ยน ปั๊มมีปัญหาอะไรถึงไปเปลี่ยนตรงจุดนี้ปั๊มไม่ตัดเขาว่าปั๊มไม่ตัด ปั๊มไม่ตัดสาเหตุมีอะไรมั่งหนึ่ง สอง สามกระบอกแต่ไดแฟมยางไม่ดีก็เป็นไปได้ pressure ไม่ดีก็เป็นไปได้ ไนโตรเจนหมดก็เป็นไปได้แต่ตัวนี้เอาไว้เป็นที่หลังนะครับให้มาเช็คดูตัว pressure switch ปั๊มไม่ตัดนะครับ ยาง balance valve มันเสื่อมสภาพไหมมันเข้าไปปิดรูที่น้ำจะฉีดเข้าไปในตัวแอร์ตัว pressure switch ไหมนะครับเราก็ต้องดูนะตรงจุดนั้นนะครับเราอย่าเพิ่งไปผลีผลามซื้อ พอซื้อหลายท่านเลยครับ ดูอาจารย์หลายๆคลิปท่านก็อย่างว่านะครับผมก็ดูในก็ตามตัวดอกของ เอฟ ซี หรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับแต่ถ้าเกิดดูคลิปของอาจารย์ปรีชาแล้วให้หยุดก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีนะครับ ซื้อมาเสร็จปุ๊บเอาไปหมุนใส่ปุ๊บ คิดว่า ปั๊มใช้ได้เปิดขึ้นปั๊มก็ไม่ตัดอยู่ดีผลสุดท้ายตัว pressure ไม่ตัว pressure ไม่ดีตัว pressure เสียคือตัวนี้ อ่ะ ซื้อตัวนี้เสร็จก็ต้องมาซื้อตัวนี้อีก ถามว่าตัวนี้ต้องเป็นพันนะพันกว่าบาทนะครับผม ก็ต้องมาซื้อตัวนี้ไอ้ตัวนี้แหละสี่ร้อยห้าร้อยครับตัวนี้เสียตังค์หลายก็ทอดแล้วนะครับผม แต่ถ้าหากเราซื้อตัวนี้ซ่อมตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ซ่อมตัวนี้ยังอันเดิมๆอยู่จบสี่ร้อยห้าสิบบาทจบแล้วหรือสามร้อยห้าสิบบาทก็จบแล้ว นะครับดังนั้น ข้อแตกต่างในตรงจุดนี้ผมอาจารย์ปรีชาจะเน้นในเรื่องให้ เช็คตัวอื่นก่อนแล้วค่อยตัวนี้ตามมานะครับอันนี้คือบอกไดแฟมของ ฮิตาชิไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิมิตซูนะครับผมลักษณะเดียวกัน อ้าวอาจารย์แล้วถ้าเกิดมันเสียของอาจารย์จริงๆเป็นแบบไหนของผมถ้าเสียจริงๆนะกระบอกตัวนี้มันจะทะลุผุ น้ำฉีดพุ่งออกมาอันนี้คือเสียร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะสวยๆดีๆอย่างนี้ให้ใช้ไปก่อนเช็คตัวอื่นเป็นหลักนะครับอันนี้คือฮิตาชิรุ่นสี่เหลี่ยมนะครับแรงดันคงที่นะครับ อาจารย์แล้วผมมีข้อหนึ่งที่อยากจะถามอาจารย์อยากจะถามมากๆเลยว่า ปั๊มของผมมันดังขึ้นมาเองในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้น้ำนะครับ ปั๊มดังขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ใช้น้ำเนี่ย สักประมาณห้านาทีก็จะดังขึ้นมาปื๊ดปุ๊บหาย ห้านาทีดังขึ้นมาปื๊บหายอันนี้ ให้เราเนี่ย ดูตรงทางน้ำออกของเราเนี่ยมีบอลวาล์วไหมอันนี้คือทางน้ำออกนะครับอันนี้คือทางน้ำเข้ามันจะมี in มี out นะครับ อันนี้คือทางน้ำออกนะครับให้ปิดบอลวาล์วเช็คดูตรงนี้นะครับตรงนี้คือกรรมการให้เราอย่างดีเลยคือบอลวาล์วตรงจุดนี้นะครับผม บอลวาล์วปิด test พอปิด test ปุ๊บ ปั๊มเรานิ่งเงียบเลยไม่มีปัญหาเลย นะครับก็แสดงว่าปั๊ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีการบกพร่องของตัวปั๊มนะครับ แต่ถ้าหากเราปิดบอลวาล์วปิดปุ๊บบอลวาล์วตรงทางออกของปั๊มเนี่ยก่อนที่เข้าภายในบ้านเราเนี่ยปิดแล้วปั๊มดังขึ้นมา อันนี้ตัวปั๊มมีปัญหาแน่ ถ้าหากเป็นรุ่นแรงดันคงที่สี่เหลี่ยม ตัวไหนจะมีปัญหามั้งครับอาจารย์ ให้เช็คดูแถวนี้ว่ามันมีน้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึมไหมนะครับถ้าหากไม่มี เราให้ดูตรงลิ้นวาล์วคืออยู่ตรงใต้ฝาตัวนี้นะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกมาสามตัวนะครับ อันนี้ฮิตาชินะครับผมหมุนน็อตตัวนี้ออกมาสามตัวจะมีลิ้นวาล์วอยู่ด้านในแล้วก็เอาลิ้นวาล์วออกมาดูทำความสะอาด กลับหน้ายางให้เรียบร้อยถ้าหากเราไม่เตรียมตัวใหม่เราก็กลับหน้ายางได้แต่ถ้าหากมันหลวมคอนไปคอนมา แบบมันจะหลุดมั่งไม่หลุดมั่งอันนั้นสมควรเปลี่ยนเราก็ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับสำหรับยางลิ้นวาล์วนะครับ อันนี้ถ้าหากเราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จปิดฝาให้แน่นตามเดิมหมุนน็อตให้แน่นตามเดิมนะครับแล้วก็ test ปั๊มเราต่อ ปิด test ดูสิมันจะเงียบไหมพอปิดปุ๊บ เงียบกึ๊บโอเคคือจบแล้ว แต่ถ้าหากปิดแล้วอีกเคสหนึ่งถ้าหากปิดแล้วปั๊มยังดังขึ้นเอ้า เราต้องมองดูว่า เรามีใบพัดแถวนี้ไหมใบพัดก็คือใช้น้ำเป็นสองระบบนะครับผมผ่านปั๊มเราก็ใช้น้ำได้ ไม่ผ่านปั๊มเราก็ใช้น้ำได้และตรงที่ไม่ผ่านปั๊มนั่นคือตัวดีเลย นะครับเขาจะมีเช็ควาล์วกันย้อนหนึ่งตัวตรงใบพัด นะครับ ตรงจุดนี้ หลายท่านก็คงอาจจะ หลายหลายหลายท่านคงไม่คิดนะตรงจุดนี้นะครับก็ผมก็ดูแล้วก็ไม่ทำคลิปตัวนี้ออกมาไอ้ตรงใบพัดเนี่ยผมก็เห็นหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ยังไม่ได้ชี้แนะนะครับผม ตรงนี้เราต้องชี้แนะให้กับ เอฟ ซี หรือกับผู้ที่ดูคลิปของเราด้วยนะครับตรงใบพัดตรงนี้จะมีบอลวาล์ว กันน้ำย้อนอยู่หนึ่งตัวดังนั้น ให้จัดการในเรื่องตรงจุดนี้ด้วยนะครับปั๊มดังขึ้นมาเองนะครับ ดังขึ้นมาเองหนึ่ง เช็ควาล์วกันน้ำย้อนตรงใบพัด สอง มีปัญหาในเรื่องทางน้ำออกก็คือจากทางน้ำออกของปั๊มคือเข้าไปในบ้านเรา รั่วใต้พื้นไหม มีขยะเข้าไปอุดตันตามหัวก๊อกชักโครก แล้วก็มีขยะเข้ามาอุดตันตรงลิ้นวาล์วแค่นี้ สามจุดหลักๆนะครับผมหนึ่ง แล้วก็ภายในบ้านแล้วก็ตรงใบพัดอันนี้ปั๊มดังขึ้นมาเองเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นถังกลมนะครับอาจารย์ เป็นรุ่นถังกลมถ้าหากเป็นมิตซูเราก็ดูแลเหมือนกันแต่มันจะมีข้อเพิ่มขึ้นมาเป็นรุ่นถังกลม เราก็ต้องมาดูตรงถังกลมๆของเรา เป็นถังสแตนเลสมันจะมองไม่เห็นนะครับว่ามีการรั่วการซึมถังสแตนเลสนะมันจะซึมออกตามมด ดังนั้นตามมดอยู่ตรงไหนมั่งครับอาจารย์ ตามมดอยู่แถวๆหัวน็อตขามอเตอร์มั่ง หัวน็อตตรงจุดไหนนะครับผมตรงนั้นนะเขาเรียกว่ามันจะชอบมีตามมดตรงจุดนั้นดังนั้น เราจะมองไม่ค่อยเห็นถังสแตนเลสเพราะเขาจะเป็นเนื้อแบบเงาเงาเราก็ไม่สามารถที่มองได้ดังนั้นข้อสังเกตและข้อที่วิเคราะห์ของเราก็คือการใช้ฟองสบู่ ทำเป็นฟองใส่ ฟองน้ำหรือใส่ผ้าโปะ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 แถวหัวน็อตโปะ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 หัวน็อตโปะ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 ดูถ้าหากมีฟองอากาศดันออกมาฟูดฟูดเป็นฟองอากาศ ออกมาเป็นฟองสบู่นะครับมันจะดันออกมาอันนั้นก็คือ ถังรั่วถังผุถังซึมนะครับสแตนเลสรั่วได้เหรอครับอาจารย์ได้ ถังสแตนเลสเป็นตามมดได้ด้วยเหรอครับอาจารย์ได้นะครับพวกนี้เป็นได้หมดนะครับผมนะครับผมขามอเตอร์ตัวมอเตอร์เนี่ยจะเป็นเหล็กนะนะครับพอเขาไปตั้งกับสแตนเลส ตั้งปุ๊บเนี่ยเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะไปลงหาสแตนเลส แล้วมันก็จะกัดกินด่างเป็นด่างเป็นด่างมันก็เป็นขุยขุยขุยเป็นรูรูเล็กๆๆๆเป็นดำๆนะตรงจุดนั้นนะครับผมอันนั้นแหละ มันก็จะพาให้ซอแววเป็นตามดกันเลยนะครับตรงจุดนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราจะประกอบเราก็ต้องมีแผ่นยางรองตรงช่วงเหล็กนะครับอย่าให้ไปโดนสแตนเลสนะครับตรงนี้จะเป็นการดีมากๆมันจะถนอมในเรื่อง อุปกรณ์ของเราตัวชิ้นอะไหล่ของเรานะครับอันนี้คือเป็นรุ่นถังกลม มันจะมีข้อพิเศษขึ้นมาให้เช็คดูตรงถังปั๊มน้ำนะครับ วันนี้เราเอาณตรงจุดนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามีหลายท่านเลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ ปั๊มมันดังขึ้นมาเองก็ฟังคำอธิบายอาจารย์กระบอกไดแฟ้มตกลงมันเสียหรือไม่เสีย ใช้ไปก่อนเช็คดูตัวอื่นนะครับตรงนี้ยังใช้ได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับเสียตังค์นะครับแล้วมีตัวอื่นอีกไหม ตัวอื่นนะตรงจุดนี้วันนี้ยังไม่รับสายเอารับสายแค่ตรงนี้ส่วนตัว pressure ปรับ ตามที่ดุลพินิจของเรานะครับแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าห้ามปรับแต่งนะครับแต่เป็นปั๊มของเราก็สามารถปรับแต่งได้หมุน นี้ออกมา ปรับแต่งตามเข็มนาฬิกาหมุนแต่เราต้องทำสีมาตรงนี้ให้แตกก่อน ถึงหมุนได้นะครับหลายๆท่านก็บอกว่าหมุนไม่ได้นะครับปรับแต่งไม่ได้หมุนไม่ได้ถ้าเกิดหมุนเข้าไปแรงอัดจะเพิ่มเยอะ อันนี้อยู่ที่ตัวของ เอฟ ซี นะครับหรืออยู่ที่ตัวของคุณลูกค้าว่าจะปรับหรือจะไม่ปรับหรือจะแบบไหน แต่ถามว่าทำไมอาจารย์ต้องทำคลิปแบบนี้ออกมา ก็เพราะว่าต้องการเอาความรู้ตรงจุดนี้ให้กับท่านท่านต้องไปชั่งใจว่าปรับได้ไหมแต่ของอาจารย์อยู่ที่บ้านปรับ อาจารย์ปรับปรับค่อยๆปรับไปทีละน้อยแรงอัดเยอะไปไหม มีปัญหาไหมถ้าเกิดมันมีปัญหาแรงอัดเยอะน้ำมันดันแล้วก็ถอยคืน นะครับเราก็ไม่ต้องไปทำถ้าหากเราปรับแล้วใช้ได้ใช้ไปนะครับหลายท่านก็โทรมาก็ขอขอบคุณในตรงจุดนี้ ปรับได้ทำสำเร็จใช้งานแบบยาวๆไม่ตกใจในกลางค่ำกลางคืนเวลาดึกๆดื่นๆมีเด็กๆมาเข้าห้องน้ำ ตึกตัก ตึกตักตึกตักนะกลางคืนนี้เสียงเขาจะกระแทกครับผมตึงตึงตึงนอนไม่หลับกันเลยนะครับเพราะปั๊มตัดทีๆดังนั้นวิธีการแก้ก็คือปรับแต่หากหลายๆท่านดูคลิปอื่นดูอาจารย์ท่านอื่นบอกไม่ให้ปรับให้ปรับแต่งก็ ลองถามท่านว่าเราจะแก้ไขแบบไหนนะครับผมถ้าหากเป็นของอาจารย์ปรีชาก็ให้แก้ไขในตรงจุดนี้ ถ้าหากเป็นอาจารย์ท่านอื่นผมก็ไม่รู้ว่าเทคนิคในการบอกกล่าวบอกเล่าวิธีการสอนจะแตกต่างกันออกไปไหมหรือท่านอาจจะมีวิธีการชี้แนะแบบอื่นก็ลองดูนะครับส่วนอาจารย์ปรีชาก็ขอชี้แนะตรงจุดนี้ก่อน ถ้าหากมันไม่ดีครับอาจารย์เราก็ ทวนเข็มนาฬิกากลับคืนมาถ้าหากไม่ดีนะครับเราก็ไม่ต้องไปปรับครับอันนี้คือสมบัติของเรานะครับ แล้วตัว Air Charger เสีย เราก็ต้องรีบเปลี่ยนปั๊มชอบมีอากาศอันนี้คือรุ่นถังกลมนะครับผมอันนี้รุ่นถังกลมนะครับอันนี้เป็นรุ่นถังกลมเหมือนกันของฮิตาชิอันนี้เป็นของฮิตาชินะครับถ้าหากเหล่านี้เสียปุ๊บน้ำจะปนอากาศออกมาปุ๊บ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 แสดงว่า ตรงจุดนี้มีปัญหาดังนั้นเราก็ต้องรีบจัดการ ซ่อมดูแลในตรงจุดนี้ครับ วันนี้เราก็มานั่งคุยนั่งบอกกล่าวกันตรงจุดนี้สองคลิปสามคลิปนะครับผมเพราะว่าจะ เน้นปรับความเข้าใจพูดคุยในตรงจุดนี้ให้กระจ่างนะครับผมยังไม่กี่วันแล้วก็ต้องมานั่งแงะแกะไงกันอีก แล้วก็ต้องมานั่งสอบนั่งแงะแกะพิจารณากันอีกนะครับผมดังนั้น วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับวันนี้เรามานั่งคุยกันนะครับสวัสดีครับ